สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะแล้วก็ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นกุมในโหราศาสตร์ไทยหรือกุมในโหราศาสตร์ตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะโดยสิ่งที่เราจะอ่านค่ะจะเป็นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วง2เดือนนี้พฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนะคะเราจะอ่านการงานการเงินสุขภาพนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ในคน5สถานะด้วยกันนะมีคนโสดค่ะมีคนแอบชอบมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคนมีคู่แล้วก็ตบท้ายด้วยคนเก่านั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลย มาค่ะเปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะกุมลัคนากุมนะคะอย่างแรกที่เห็นเนี่ยพี่มีความรู้สึกได้เลยว่า ตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในโหมดที่กำลัง in love บางท่านกำลังรู้สึกมี passion กับอะไรบางอย่าง บางท่าน sense ได้ว่าคู่กำลังจะมาเพราะว่าตำแหน่งปัตตนิเนี่ยขึ้นเป็น Knight ถือไม้เท้านะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เวลากับคู่หรือถ้าใครไม่มีคู่มีเกณฑ์ที่จังหวะคู่กำลังจะมาละ กำลังจะมากำลังจะได้มีโอกาสมีเวลา ให้กันและกันมากขึ้นมีคนแวะเวียนเข้ามาพี่มองอย่างนั้นนะ2ในเรื่องราวของการงานนะคะในเรื่องราวของการงานเนี่ยมองได้เลยว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนบางท่านก็ชัดเจนแหละเงินก้อนของคุณมาจากโบนัสบางท่านเป็นช่วงที่2เดือนหลังเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะ เรียกว่า หารายได้จากงานของคุณได้ค่อนข้างเยอะนะคะมีลูกค้ามีคนอุดหนุนมีคน support คุณค่อนข้างเยอะ ได้อะไรที่เป็นกอบเป็นกำมากขึ้น นะคะมองเห็นความสบายใจรอได้เลยอะสำหรับชาวกุมอะนะแล้วมีโอกาสที่คุณจะได้ไปทำอะไรที่มี passion เป็นของตัวเองด้วยในเรื่องการเงินขึ้น High Priestess พี่รู้สึกได้ว่าถ้าใครก็ตามที่กำลังทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสายมูก็ได้ค่ะ เช่นสมมติเป็นนักพยากรณ์แบบพี่เมย์ก็ได้นะหรือบางท่านเนี่ย ทำเกี่ยวกับพวกของสวยๆงามๆก็ได้หรือขายเกี่ยวกับพวกศิลปะงานอาร์ตหินของสะสมที่ว่าด้วยเรื่องของพลังงานที่ว่าด้วยเรื่องของความสวยงามหรือแม้แต่เครื่องรางพี่เมย์มองว่าจะรุ่งเรืองดีนะคะเป็นช่วงที่คุณจะสามารถทำกำไรได้ดีสิ่งแวดล้อมคนใกล้ตัวของคุณจะเต็มไปด้วยคนอายุน้อยๆแล้วเป็นคนอายุน้อยๆที่ ค่อนข้างโฟกัสไปที่การสร้างตัวคุณจะได้ไปเรียนรู้อะไรในลักษณะแบบนี้นะคะในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของ บ้านรถเห็นค่ะมั่นคงดีนะมั่นคงดีไม่มีปัญหาเลยมีอะไรที่ต้องเป็นห่วงมั้งเนี่ยจากในหน้าไพ่ สุขภาพของผู้ใหญ่ที่บ้านโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่บ้านที่เป็นผู้ชายคุณพ่อคุณลุงคุณปู่คุณตาอะไรเงี้ยอาจจะมีเข้าโรงพยาบาลเช็คสุขภาพกันนิดนึงแล้วก็ในโรคภัยไข้เจ็บของตัวเราให้ระมัดระวังในเรื่องของ โรคติดต่อ เวอร์ชันนี้ต้องระวังแต่อันที่2ที่เรามาระวังด้วยไพ่ตรงนี้ขึ้น High Priestess แล้วตรงนี้เป็น Devil จะบอกว่า ถ้าใครก็ตามที่กำลังมี passion แล้วอยากจะไปศึกษาอะไร เพราะตำแหน่งมรณะมันเกี่ยวข้องกับการศึกษาได้ด้วยนะ ศึกษาอะไรที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่มองไม่เห็น คุณจะเจอเวอร์ชั่นที่เรียกว่าปลามาได้งูก็มาได้ เพราะฉะนั้นคัดกรองให้ดีๆ รู้อะไรในแบบที่เรียกว่าเราก็ make sense แล้วก็เข้าใจ เคารพอะไรในแบบที่เราก็ make sense แล้วเราก็รู้สึกว่าเราสามารถเคารพได้อะเราไม่กังขา เราไม่สงสัย เรา รู้สึกเราสบายใจที่จะเรียนรู้แล้วกัน ใช้ test อย่างนั้นในการดูแล้วกัน เพราะจากหน้าไพ่พอขึ้น Devil มานั่นแปลว่า มันก็จะมีเวอร์ชั่นที่ทำให้ตัวเรา crazy มากๆ ตัวเราอินมากๆ กับเวอร์ชั่นที่ทำให้เราหลงทิศได้ นะคะ จากที่เห็นอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าในช่วงระยะเวลานี้คุณตั้งใจที่จะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆสัก2เดือนหลังจากนี้น่าจะเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะกับคุณนะคะ น่าจะเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะกับคุณ คุณจะได้ไปสัมผัสธรรมชาติ คุณจะได้ไปริเริ่ม ไปหาไอเดีย ไปทำอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ แล้วก็ ไพ่แอบขึ้นมาบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าตัวเรามีโอกาสเข้าไปพัวพันกับความสัมพันธ์แบบเรา 2-3 คนในช่วง2เดือนนี้ คุณจะได้มีโอกาสรู้แล้วนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณควรไปต่อในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า มันจะจบอยู่แค่ตรงนี้ละ 1 ถ้าได้ไปต่อคือไปต่อชัดเจนเรากับเขาไปต่อด้วยกัน หรือ 2 ถ้าเรารู้สึกว่าจะไม่ไปต่อ เพราะว่าที่ผ่านมามันค่อนข้าง toxic มาก เรารู้สึกว่าเขาเข้ามาหาเรามันคือความสัมพันธ์แบบพบเพื่อเพียงผ่านอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นจุดที่คุณสามารถที่จะ ตัดใจนะคะ จากสภาวะความสัมพันธ์นี้ได้ นั่นเอง แต่เรื่องการงานการเงินนี่ไม่ห่วงเลย ไพ่เหรียญขึ้นเต็มเลย มีโอกาสได้เงินก้อน พี่เคยมีลูกดวงส่วนตัวท่านหนึ่ง ไพ่ตำแหน่งเนี้ย ได้เป็นเหรียญอย่างเงี้ย ปรากฏว่าอาชีพที่เขาทำอ่ะ ก็คือทำเบเกอรี่ มีตรงเนี้ยแทนค่าด้วยคุกกี้ แล้วก็แทนค่าด้วยขนมเค้ก <laughs> ได้ตรงนี้นะ พี่จำได้ ก็มันก็เป็นทรงเนาะ เห็นปะ แต่มันก็ถ้ามันไม่เจอจริงๆอ่ะ ไม่เจอกับเคสส่วนตัวมันจะอ่านยากมาก เพราะมันจะไม่ใช่อะไรโซนนั้นเลย ถ้าเป็นจากในตำรานะ อ่ะ ไปดูกันค่ะ บางท่านก็อาจจะมีโอกาสไปเรียนรู้อะไรแบบเนี้ย ทำขนม แต่มันเป็นการทำอะไรเพื่อที่จะสร้างมูลค่าให้ตัวคุณได้ พี่รู้สึกอย่างนั้นนะ ไปดูกันไพ่แนะนำนะ ชาวกุม หน้าไพ่ดีนะ นี่ ไพ่ขึ้นกลยุทธ์ คุณจะต้องรู้จักการวางแผน มันเป็นช่วงจังหวะที่ดาวค่อนข้างดี เห็นไหม ฝันดี หน้าไพ่มันดีอะ รักตัวเอง คือมันเป็นลักษณะพลังงานโดยรวมที่ถ้าพลังงานเขาค่อนข้างดีอะ ไพ่เขาก็ จะลิงก์กันได้ แล้วส่งพลังงานดีๆถึงกันนะฮะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะเหมือนแบบ ไม่ค่อยมีเรื่องราวให้คุณจะต้องทุกข์ให้คุณจะต้องเครียดอะถ้าคุณวางแผนดีๆเป็นจังหวะที่ดีในชีวิตของคุณเลยนะชาวกุมภ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครก็ตามนะคะที่กำลังคิดแผนทำอะไรไว้เนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่างานเนี่ยทุกอย่างจะราบรื่นเป็นไปอย่างที่คาดหวังไว้แล้วเรื่องกลยุทธ์ก็คือมันเป็นการที่คุณเริ่มเข้าไปศึกษาเหมือนรบ100ครั้งชนะ100ครั้งรู้เขารู้เราอารมณ์อย่างนั้นน่ะ เนี่ยแหละถ้าเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้เริ่มที่จะไปศึกษาอะไรรู้มากกว่าที่อยู่ในมือตัวเองอ่ะจะช่วยคุณได้เยอะเลยนะกุมดีค่ะ แม้ปัจจุบันนะ ลัคนากุมนะ จะมีดาวเสาร์ทับเรือนชะตาอยู่ ก็ตาม ดาวราหูอยู่ในเรือนกระดุมพระก็คือเรือนการเงินของกุมก็ดีแต่ว่า ถ้าคุณทำอาชีพที่เกี่ยวข้องอย่างที่พี่บอกอะงานออนไลน์ก็ได้งานที่เหมือนแบบสิ่งที่จับต้องไม่ได้ไม่เห็นจริงอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเป็นงานสายมูอะ อย่างที่บอกขึ้น High Priestess มาก็ค่อนข้างเป็นผลที่ดีกับคุณนะหรือไม่งั้นนะมันสามารถไปถึงการใช้เงินไปกับอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะได้ด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่ให้ระมัดระวังก็คือเรื่องที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับ เว็บไซต์ที่ไม่ค่อยโอเคหรือแบบ การพนันหรือนู่นนี่นั่นนี่ให้ระมัดระวังนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน คนโสดค่ะคนโสดชาวกุมภ์คุณจะมีใครเข้ามาไหม <coughs> ขออภัยพอกลับมาทำคลิปเสียงจะชอบไม่มี ขึ้นหนึ่งดาบ มีสิจ๊ะถามได้ไพ่ขึ้นมาบอกแบบเนี้ย มีหนึ่งดาบมีควีนดาบ หนึ่งถ้วย The Fool ชัดเจนว่ายังไงก็มีคนที่จะเข้ามาแต่ตัวคุณเองอ่ะพร้อมที่จะเปิดรับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือยังบางท่านไม่ได้พร้อมที่จะเปิดรับอ่ะ เราไม่ได้อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์หรืออะไรในแบบนี้ในเวลานี้ก็ได้หรือตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะ จริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าใครเข้ามาไม่ตรงตามที่เราอยากที่จะได้ตรงตามที่ qualify คุณก็ปัดตกไปเลยโดยที่คุณอาจจะไม่รับพิจารณา มองอย่างนั้นเพราะในเวลานี้คุณมีความรู้สึกว่าชาวกุมภ์คุณบางท่านอะโสดมาจนรู้สึกเคยชินกับการใช้ชีวิตคนเดียวอะเพราะฉะนั้นการที่จะมีชีวิตคู่แล้วพาใครเข้ามาให้วุ่นวายคุณก็อาจจะไม่ได้อยากที่จะได้อะไรเวอร์ชันแบบนั้น นะคะอ่ะไปดูกัน ขอไพ่หน่อยนะคะขอไพ่ให้ชาวกุมนะคะชาวกุม ขอไพ่ให้ชาวกุมนะ คนโสดเขาคนนั้นรู้สึกไงกับคุณ คนโสดเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ High Priest เด็กดาบ แล้วก็3เหรียญ ในหน้าไพ่เนี่ย บางท่านน่ะเจอกับความสัมพันธ์แบบเรา 2-3 คนจริงๆ แต่บางท่านน่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอยากพูดคุย เขาอยากสื่อสารกับเรา แต่เขามีความรู้สึกว่า คุณดูไม่ไว้ใจเขาหรือเปล่า คุณยังดูมีอะไรที่ปกปิดปิดบังเขา มีอะไรที่ไม่กล้าพูดกับเขาตรงๆหรือเปล่า กีดกันเขาไว้ในเวอร์ชันของคนที่เป็นเพื่อนหรือเปล่า คุณรู้สึกไงกับเขา 6ดาบ ควีนไม้ 9ถ้วย เวอร์ชันนี้พี่รู้สึกว่า เหมือนมาแล้วเดี๋ยวก็ไปมั้ง <laughs> รู้สึกว่าแบบมาจีบจีบเดี๋ยวก็ไป ฉันทำงานดีกว่า ฉัน happy กับการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมานานแล้ว สำหรับคนโสดมันจะมีเวอร์ชันนี้ที่รู้สึกว่าพอเริ่มอยู่คนเดียวได้อะมันจะเริ่มมี skill ในการอยู่คนเดียวมากขึ้นน่ะ แอบมีความรู้สึกอย่างนั้นนะว่ามาแล้วเดี๋ยวก็คงไปมั้ง บางท่านก็เจอคนเจ้าชู้มาเยอะจนแบบเจ้าชู้อีกแล้วเชื่อดิ อะไรอย่างเงี้ย แนวโน้มนะคะ ชาวกุมภ์ มีไพ่7ดาบ ไพ่แนะนำ Devil 8ถ้วย จริง ความสัมพันธ์นี้ คนโสดคนที่เข้ามาเนี่ย จะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะ หรือเป็นคนที่แบบเข้ามาก็มิจจี้ <laughs> เป็นมิจจี้นะ ไม่ใช่รักแท้ แต่เป็นมิจจี้นะจ๊ะ อ่ะ แล้วมันก็ต้องแยกกันไปห่างกันไปเหมือนเป็นไพ่ที่ต้องทิ้งถ้วย ทิ้งความรักความสัมพันธ์ไว้ตรงนี้ อ่ะ อันนี้ไพ่เป็นไร ไปต่อกันกับคนแอบชอบค่ะ คนแอบชอบ เงื่อนไขในการดูคือเรากับเขาต้องรู้จักกันเนาะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ขอไพ่หน่อยสิ มี8ถ้วย ไนท์ไม้ แฮปปี้ คุณรู้สึกไงกับเขา Justice King ถ้วย ก้าวมา ไอ้เราก็จริงจังอยู่แล้วนะ กับความสัมพันธ์ไอ้เราก็จริงจัง แต่คนเนี้ยเขาเห็นความกระตือรือร้นของเรา หนึ่ง ถ้าเขาไม่ได้รอคนเก่าที่จากไปอะนะ ในความสัมพันธ์เนี้ย มันคือการที่เขามีความรู้สึกว่า ช่วงนี้คุณหายไป ช่วงนี้คุณไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุยกับเขา เพราะคุณเหนื่อยไง เพราะคุณอาจจะเหนื่อย เพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าเข้าหาเขาแล้วเขาไม่อยากคุยกับเราหรือเปล่า ถ้าเราไม่อยาก เขาไม่อยากคุยกับเราจะเข้าไปทำไม เราจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นทำไมใช่ไหม เป็นอย่างนั้น แนวโน้มค่ะ มีไพ่ควีนเหรียญไพ่แนะนำ ซิ 9ถ้วย Tower บางความสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องราวของเราสองสามคนแต่บางความสัมพันธ์คือ9ถ้วยกับควีนถือเหรียญนะมันเหมือนแบบ ลักษณะที่ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราควรต้องโฟกัสอะคือตัวเราเองหรือ2คุณอาจจะกำลังยุ่งอยู่กับสิ่งที่เราไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็คือเขายังคงเลือกคนเก่าเขายังคงโฟกัสกับตัวเองอยู่ยังไม่พร้อมที่จะหยุดที่เรายังไม่พร้อมในการพิจารณาเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าในเวอร์ชันเนี้ยแล้วยิ่งบางท่านน่ะไปพัวพันกับคนที่เขาไม่ได้โสด ถ้าคุณไปพัวพันกับคนที่เขาไม่ได้โสดการที่คุณยังรอคอยเขาอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไร มันคือจังหวะที่เขายังไม่ปล่อยมือมาแล้วบางครั้งคุณอาจจะกำลังยุ่งอยู่กับคนที่นอกจากคุณจริงๆเขาก็แอบแบบแอบต้อแอบอะไรกับคนอื่นๆด้วย เป็นเวอร์ชั่นนี้ได้ นกมาไงอ่ะ <laughs> ไปต่อกันกับ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะชาวกุมลัคนากุมคนคุยคนนั้นเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คิงเหรียญ2เหรียญ9เหรียญ ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องผลประโยชน์มีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องไหมคะ หรือคนคนนี้เป็นคนในที่ทำงานของคุณหรือถ้าไม่อย่างนั้นนะคนคุยคนนี้ไม่ได้สนใจอะไรเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นอกจากชีวิตของตัวเองในเวลานี้ คุณรู้สึกไงกับเขา5ถ้วยนั่นสิ2ไม้น่ะสิ4ดาบอะสิ เนี่ย ลักษณะหน้าไพ่เป็นลักษณะที่แบบเราได้แต่เฝ้ารอคอยมีแต่เราที่อินกับความสัมพันธ์นี้แต่ตัวเขาเองยังคง enjoy กับการใช้ชีวิตเป็นโสดเขาอยู่ ไม่น่าจะพร้อมในการที่จะ commitment ในเวลานี้ดูจากสภาพเหมือนแบบกำลัง enjoy ชีวิตตัวเองที่มีงานมีเงินมีความมั่นคงและ happy กับชีวิตความเป็นโสดและไม่ผูกมัดในขณะที่ตัวเราได้แต่ fail เราได้แต่เฝ้ารอได้แต่รอคอย เราทำอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้ คุณเห็นเลยว่าคนคุยคนนี้ไม่ได้มอบพลังงาน energy ที่โอเคให้กับคุณคุณดูจากสีหน้าไพ่ได้ เห็นไหม แนวโน้มนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์กับคนคุย ได้ไพ่8ไม้ไพ่แนะนำสิ High Priestess แล้วก็7ไม้ความสัมพันธ์นี้ยังล้ำเส้นไม่ได้ยังมีการคุยกันอยู่จากที่เห็นยังมีการคุยมีการสื่อสารกันอยู่แต่ความสัมพันธ์ที่ยังไม่เปิดเผยแล้วก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการพิจารณาคนอื่นๆไปด้วยในเวลาเดียวกัน จากในหน้าไพ่เป็นแบบนั้นนะจ๊ะ คนคุยชาวกุมนะ ยังล้ำเส้นไม่ได้ ยังเข้าใกล้กับคนนี้มากกว่านี้ไม่ได้นะ จาก7ไม้ เผลอๆมีการบล็อก มีการปิดกั้นกันไปแล้วด้วยนะ โอเค ไปต่อกันกับคนมีคู่ค่ะ ไปค่ะ คนมีคู่ คนมีคู่ชาวกุมลัคนากุมนะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคะ Hangman Lovers King ถือดาบ คนมีคู่ คุณรู้สึกไงกับเขา คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา 5เหรียญ The World The Sun หน้าไพ่เหมือนแค่คนงอนๆกัน เพราะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ บางท่านอยู่ไกลกัน แต่บางท่านเนี่ย ในช่วงจังหวะสำคัญสำคัญแบบนี้ มันเหมือนแบบ อีกคนนึงก็เร่งทำงานของตัวเอง อีกคนก็เร่งจัดการปัญหาของตัวเอง แต่จริงๆยังมีความรักความรู้สึกที่ดีให้กันอยู่เสมอ จากที่เห็น บางท่านน่ะ ในเวลานี้ปัญหาของอีกคนกลายมาเป็นปัญหาของอีกคน เช่นสมมติต่างคุณมีปัญหาในเรื่องของความ สมมติอะสภาพคล่องกระเป๋าเราไม่ดี แล้วคนนี้เสร็จอะเราอยากที่จะไปเจอเขา แต่เราไม่สามารถไปเจอเขาได้ เพราะว่าเรารู้สึกว่า มันยังมีประเด็นอยู่ตรงนี้อยู่อะไรเงี้ย เรายังไม่พร้อมไปเจอตอนนี้เงินน้อย แฮงแมนกับไพ่สองใบนี้เหมือนกันตรงไพ่เงินน้อยเนี่ยนะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ มันพูดยากนะ เหมือนแบบอยากที่จะไปเจอแต่เราไม่พร้อมอ่ะ อย่างนี้ได้ด้วยนะ แนวโน้มซิ ขึ้นไพ่7เหรียญโอเคไพ่ขึ้นมาบอกว่าไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆค่อยๆพูดกันไปค่อยๆช่วยเหลือกันไปค่อยๆปรับตัวกันไปกลับมาคุยกันถ้ารู้สึกว่าแบบที่ต่างสมมติคุณยืมเงินเขาง่ายๆเขาออกของให้คุณก่อนอะไรเงี้ยแล้วคุณยังไม่พร้อมใช้อ่ะคุณสามารถพูดกับเขาตรงๆได้นะแต่คุณอย่าหนีหน้าเขา แบบ เดี๋ยวเราค่อยคืนวันนี้ได้ไหมสรุปนะเขาก็โอเคคือเขาอยากเจอคุณเพราะฉะนั้นน่ะ คุณพูดกับเขาตรงๆแค่นั้นเองเขาว่าอยากเจอคุณไปเจอเถอะนะคะ ไพ่แนะนำ มีไพ่เดวิล แล้วก็มีไพ่ Justice ในหน้าไพ่นี้นะความสัมพันธ์นี้จะต้องแก้ไขนะคะจะต้องแก้ไขด้วยการแบบละทิ้งเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่ามัน toxic ในความสัมพันธ์ไปอ่ะ อันนี้เคสที่1นะเคสที่2ถ้านี่คือความสัมพันธ์แบบเรา 2-3 คนนะ สิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นประเด็นน่ะมันคือการที่ มีคนหนึ่งอ่ะมันมีคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ที่ไม่ยอมปล่อยคนของตัวเองไป อยากเริ่มต้นใหม่แต่ก็ไม่กล้าปล่อยคนของตัวเองเพราะฉะนั้นลองไปพิจารณาให้ดีว่าจะจบปัญหานี้อย่างไร นะคะให้พิจารณาถึง สิ่งที่ได้มาและสิ่งที่เสียไป จากตรงนี้นะ โอเค ไปต่อกันกับคนเก่านะคะ ไพ่ให้คนเก่าชาวกุมนะคะคนเก่าคนนั้นเขารู้สึกไงกับคุณคะกุม The World สี่ถ้วย แล้วก็ไพ่8เหรียญคุณรู้สึกยังไงกับเขา10ไม้ The Moon แล้วก็ไพ่เด็กถือไม้ หน้าไพ่อะชัดเจนว่ามันไม่ได้เป็นจุดของการตอบโจทย์ซึ่งกันและกันและความสัมพันธ์นี้จบลงไปแล้วห่างกันแล้วนะคะแล้วก็ตัวเขาเองค่อนข้างโฟกัสที่ชีวิตตัวเองโฟกัสที่งานโฟกัสที่เงินหรือตอนที่อยู่ด้วยกันในความสัมพันธ์น่ะ คุณบ้างานเขาบ้างานไม่ค่อยมีเวลาให้กันอย่างนี้ได้ นะคะ จากที่เห็นตัวคุณเองก็ยังมีความรู้สึกถึงสภาวะการทำงานหนักอยู่สภาวะของการที่รู้สึกว่าถ้าจะต้องเข้าอยู่ในความสัมพันธ์มันก็คือ อะไรหลายๆอย่างที่คุณจะต้องไป support เขาไปช่วยเหลือเขา ซึ่งมันก็ทำให้ตัวเรารู้สึกไม่สบายใจอะไรประมาณนี้ นะคะขอไพ่หน่อยค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะ มีไพ่ Devil 7ไม้9ถ้วยระมัดระวังการกลับมาหากันด้วยนะจากในหน้าไพ่ที่ขึ้นน่ะคนเก่าชาวกุม เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีโอกาสที่คุณและเขาจะได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้เป็น Devil บางท่านเป็นเรา 2-3 คนอยู่แล้วตั้งแต่แรกหรือบางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบกลับมามี something ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความสัมพันธ์มันคือยังเป็นคนเก่าอยู่แล้วมันมีประเด็นปัญหาในเรื่องราวของ9ถ้วยยังมีคนไม่พร้อมที่จะละทิ้งความเป็นตัวเองยังมีคนเอาแต่ใจแล้วก็คนใดที่เจ้าชู้ก็คือคนนั้นที่เจ้าชู้นั่นแหละก็ยังเหมือนเดิมไพ่ถึงขึ้นมาบอกว่าถ้าเป็นไปได้อะห่างได้ห่างกันได้กันบล็อกได้บล็อกห่างออกไปเลยอะไรเงี้ยเพราะคนคนนี้เป็นคนที่สามารถนำพาเรื่องราววุ่นวายเครียดวิตกกังวลกลับมาให้คุณได้ เวอร์ชั่นประมาณนี้จ้ะชาวกุมจ๋าโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ดวงความรักความสัมพันธ์นะของกุมลัคนากุมในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ